ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการใช้ตัวเซตเวลา ในตัว RyujiNX นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ตัวเวอร์ชัน Custom หรือเวอร์ชันตัว Patreon ตรงบนเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ก็สามารถ ปรับตัวเซตเวลาเหมือนกันได้เหมือนกันนะครับ ก็มันจะมีฟังก์ชันตัวเซตเวลาเหมือนกันนั่นเลย แต่สำหรับเวอร์ชันในเว็บไซต์เนี่ยมันยังไม่มีในตอนนี้นะครับ คือมันยังเล่นไม่ได้สำหรับตัวเกม Animal Crossing นั่นเองนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ตัวเวอร์ชันที่มันเป็นของเว็บไซต์นะครับ ให้ใช้เวอร์ชัน Patreon หรือว่าเวอร์ชัน Custom ที่อยู่ใน Discord ผมเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีตัวฟังก์ชัน เซตเวลาตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับเวลาได้นะครับ ซึ่งไอ้2ตัวเวอร์ชันนี้มันสามารถเล่น Animal Crossing ได้นะ เอาละหลังจากเรา เข้าเกมเข้าโปรแกรมมาเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ไปที่ของ ไปส่วนของ System นะครับ ให้ไปดูตรง System Time ตรงนี้นะครับ มันจะมีบอก ปีบอกเดือนแล้วก็บอกวันนะครับ แล้วก็ตามด้วยวันเวลานะครับ ตามนี้ครับ เราสามารถเซตให้มันอยู่ใน เดือนไหนก็ได้ วันที่เท่าไหร่ก็ได้ เวลาเท่าไหร่ก็ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่เดือนธันวาคมนะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงกว่าๆนะครับ ก็ให้เซตประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะเซตเวลาเนี่ย เพื่อนๆต้องเซตก่อนเข้าเกมนะครับ ก็คือ ก็เซตหลังจากเราเซตตามนี้แล้วนะครับ ก็ให้ทำการ กดเซฟแล้วก็ทำการปิดโปรแกรมไปแล้วเปิดโปรแกรมใหม่นะครับ แล้วก็ทำการเข้าเกมได้เลยนะครับ ส่วนเวลาจริงเนี่ยให้เราเซตตรง time zone เนี่ยให้เลือกเป็น เวลาจริงของประเทศไทยแล้วด้วยนะครับ เป็น Asia Bangkok ตรงนี้นะครับ มันก็จะตรงกับเวลาในประเทศของเรานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้การตั้งค่าอื่นก็ สามารถไปดูคลิปเก่าๆที่ผมได้ทำได้นะครับสำหรับการตั้งค่าก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมได้ทำการตั้งค่าเอาไว้นะครับตรงติ๊กอินก่อนด้วยนะครับ ประมาณนี้สำหรับการใช้ตัว เซตเวลาครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในฤดูหนาวแล้วนะครับ ของเดือนธันวาคมนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินดูรอบๆนะ เวลาอันนี้คือที่เราได้ทำการ เปลี่ยน ข้ามเวลามานั่นเอง เดือนธันวาคมนะครับ แน่นอนมันจะ มีอาการกระตุกบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็ รอมาสักพักหนึ่งครับ ถ้ามันกระตุกชะงักไปสักพักหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆแค่รอมัน สักพักหนึ่งเองนะครับ รอมันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวมันก็จะหายกระตุกเองนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็จะกระตุกนะครับ ประมาณนี้ถ้าอยู่ตรงบริเวณนี้มันจะกระตุกนะครับ ก็ให้รอมันสักพักหนึ่งอย่าไปทำอะไรมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือถ้าเราเปลี่ยน โซนเวลาสำเร็จนะครับ ข้ามเวลามาสำเร็จนะครับ ก็ มันก็จะเปลี่ยนพื้นผิวเป็นสีขาวแบบนี้เลย เป็นรูปหิมะเลยนะครับ ถ้าใครเปลี่ยนไม่สำเร็จเนี่ยก็ต้องให้เพื่อนๆย้อนกลับไปทำขั้นตอนใหม่นะครับ ขั้นตอนแรกเลยตั้งแต่แรกเลยนะ อันนี้ผมจะพา เดินทัวร์ในเกาะนะครับว่ามัน มีอะไรที่มันเปลี่ยนไปจริงๆหรือเปล่านะสำหรับเดือนธันวาคมที่เราได้ข้ามมานะครับ ก็เป็นฤดูหนาวเราสามารถเปลี่ยนไปเป็นฤดูอื่นๆได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ของเดือนนั้นๆนะครับว่ามันยังไงนะครับมันมีฤดูเทศกาลอะไรฤดูหนาวฤดูร้อนอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่แค่2ฤดูครับคือฤดูร้อนกับฤดูหนาวอะไรอย่างนี้นะ ที่เราเล่นปกติที่เราไม่ได้ข้ามเวลาเนี่ยเราเล่นฤดู ร้อนอยู่นะครับฤดูปกตินั่นเองนะ แน่นอนเพื่อนๆไม่ต้องตั้งเซตเวลาให้มัน ข้ามไป เดือนธันวาหรือว่าเดือนยังไงก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะใช้ครับบางคนเนี่ยใช้เพื่อ เก็บผักกาดนะพวกผักกาดอะไรเงี้ยเอาไปลงหุ้นอะไรเงี้ยได้นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์สำหรับในส่วนนี้นะครับในการข้าม ไปอีกวันหนึ่งเพื่อที่จะ เล่นหุ้นหรืออะไรก็ตามนะเพื่อซื้อของที่เราอยากได้อะไรอย่างนี้นะครับ เราสามารถข้ามได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งถ้าเราจะเปลี่ยน เป็นกลับไปเป็นเวลาเดิมเนี่ยก็ให้ ไปที่ System เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ให้ทำการกดลบนะครับไปวันที่เดิมนะครับก็คือเวลาปัจจุบันของเรานั่นเองนะครับก็ เข้าเกมใหม่อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับก็เป็นการเปลี่ยนเวลากลับมาใช้เวลาเดิมของเราแล้ว เนี่ยตอนนี้มันยังกระตุกอยู่ใช่ไหมก็รอมาสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะ เป็นปกติเห็นไหมเป็นปกติแล้ว เอาล่ะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าผมเดินทัวร์คร่าวๆให้ดูแล้วกันนะเพื่อนๆสามารถเอาไปลองใช้กันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเซตข้ามเวลานะครับก็ฝากกดติดตามที่ Discord ติดตามที่ YouTube นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันในคลิปตัวต่อๆไปนะครับถ้ามีอะไรมาแนะนำนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ